เตรียมเปิดตัว HUAWEI NOVA 9 แบบ Global โดยขายที่ยุโรปพร้อม Nova 8i เร็วๆนี้ นี้ทาง IT FAST มีข่าวดีๆมาบอกนะครับ กับ Asia Food ได้เปิดแล้ว รับส่วนลด 50% สำหรับทุกร้านเลยครับ รับโปรโมชั่นลด 50% สูงสุด 60 บาท เมื่อสั่งซื้อ 120 บาทขึ้นไป เพียงแค่ใส่โค้ด THFOOD60 ส่งฟรีทุกออเดอร์ ภายในระยะ 6 กิโลเมตร ไม่มีโค้ด ไม่มีกำหนดขั้นต่ำ ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม 2564 ถึง 26 ตุลาคม 2564 สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะครับ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทางหัวเว่ยเตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล Nova อีก 2 รุ่นในฝั่งยุโรป ที่มีทั้งรุ่น Nova 8i และ Nova 9 ครับ ตามรายงานเผยว่า HUAWEI NOVA 8i และ HUAWEI NOVA 9 ที่จะเปิดตัวในยุโรป จะยังไม่มีบริการ Google Mobile Service เช่นเดียวกันกับสมาร์ทโฟนหัวเว่ยรุ่นใหม่ที่วางจำหน่ายในระดับสากลทั้งหมดเลยครับ โดยในรุ่น Nova 8i ให้แรมมาที่6 GB พร้อมรอม 118 GB มีราคาอยู่ที่ 350 ยูโร หรือประมาณ 13,700 บาท ส่วนรุ่น Nova 9 ให้แรมมาที่8 GB พร้อมรอม 118 GB มีราคาอยู่ที่ 550 ยูโร หรือประมาณ 21,500 บาทครับ โดยสมาร์ทโฟน Nova ทั้ง 2 รุ่น ใช้ระบบบริการ Harmony OS 2 รองรับเฉพาะการเชื่อมต่อ 4G แบตเตอรี่มาที่ 4,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 66 วัตต์ โดยที่รุ่น Nova 8i ใช้ชิป Snapdragon 6 2 ส่วนรุ่น Nova 9 ใช้ชิป Snapdragon 778G เวอร์ชัน 4G ครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Nova 9 มีหน้าจอ OLED ขนาด 6.57 นิ้ว มีอัตรา refresh rate 120 Hz ให้กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล จัดเรียงพิกเซลแบบ RYYB ส่วนรุ่น Nova 8i ใช้จอ LCD ขนาด 6.67 นิ้ว กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล และกล้องหลังตัวหลัก 64 ล้านพิกเซลครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ